เร็ว
โอ้ค่ะเดินไป
มาเร็วเขาจะไปเอาของ
เดินผ่านนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราจะกำลังจะเดินผ่านเรียกว่าสะพานไม้ไผ่นะคะ ไปด้วยกันค่ะทุกคน สองนะคะ ด้านเดียวนะคะ แต่เราต้องเดินแบบระมัดระวังนิดนึงนะคะ ทุกคนเห็นน้ำตกไหม ค่อยๆเดินนะคะตอนนี้ก็เย้ มาชมน้ำตกมาเที่ยวน้ำตกกันค่ะทุกคน ตามมาค่ะเดินไปกันค่ะ ตกค่ะน้ำตกสวยไหมสวยไหม มาชมน้ำตกกันนะคะ จะต้องเดินผ่านตรงนี้ค่ะทุกคนจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเนี่ยทุกคนดูอาจารย์จะต้องแบบระมัดระวัง ค่อยๆเดิน
โอเค
เดี๋ยวนะคะทุกคน เอาของไปด้วยเอาของไปด้วย เอาเอาของด้วย
ระวังเดินดีๆ
เรา ได้ไหม
ตายแล้ว
ได้ ตองอ้อย ยายตายไปแล้ว บอกให้ท่านมัน ไปก่อน ได้ไหมได้ไหม เรามา เราผจญภัย เขาเรียกผจญภัยแห่งความสุขนะคะทุกคน เราผ่านด่านนี้ได้เรา happy แล้วก็มีความสุขที่สุดเลย เดี๋ยวไปด่านชั้นบนนะคะทุกคน ว้าว สวยมากเลย
ขณะนี้กำลังจะกลับนะครับเปลี่ยนสถานที่ไปเที่ยวต่อ ขึ้นไปชั้นบน ชั้นบนจะสวยกว่านี้